ยูเรนัส สองสามสองสี่ เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟอวกาศที่มีความโรแมนติก และก็เราเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ด้านอวกาศเรื่องแรกของไทยนะครับ แทบจะไม่เคยเห็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อเรื่องแนวอวกาศสัญชาติไทยเลย งานนี้ฉีกทุกขีดจำกัดของวงการภาพยนตร์ไทย โดยเรื่องนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ เพราะว่าเขาทุ่มทุนสร้างยานอวกาศ และสถานีอวกาศให้สมจริงที่สุดนะครับ โดยมีขนาดเทียบเท่าขนาดของจริง ซึ่งได้แรงบันดาลใจงานออกแบบงานสร้างมาจากยานอวกาศยุคปัจจุบัน แล้วก็สถานีอวกาศลูน่าเกตเวย์ของนาซานะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทกล้องอย่างโซนี่งานภาพไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของยูเรนัสค่อนข้างจะห่างไกลตัวนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของ multiverse แล้วก็ความแฟนตาซี ดังนั้นการถ่ายทำจึงต้องใช้จินตนาการสูง ถือได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ของภาพยนตร์ไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ หนังได้นักแสดงสองสาวผู้โด่งดังอย่างฟรีนสโรชา แล้วก็เบกกี้รีเบคก้ามาแสดงนำนะครับ เตรียมตัวเดินทางไปกับสองสาว แล้วก็มาลุ้นกับบทสรุปความรักของทั้งสอง ว่าจะสามารถเอาชนะชะตาที่ต้องจากลา แล้วก็ค้นหากันเจออีกครั้งได้หรือไม่ในยูเรนัส สองสามสองสี่ จะเข้าฉายในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาครับ